สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนก้าวสู่ปีที่ 4 กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เรายังคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่ด้วยได้ กับธุรกิจในฝันของใครหลายๆคนอย่างธุรกิจสปา ซึ่งอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ เขาคือผู้ที่สร้างสรรค์การทำสปา โดยการใส่การให้บริการระดับโลก และเป็นธุรกิจสปาเจ้าแรกๆของเมืองไทย ที่โด่งดังจนขยายเป็น 4 สาขาในเวลาอันรวดเร็ว เป็นที่กล่าวขวัญไปสู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั่วโลกว่า เป็นหนึ่งในที่ที่ทุกคนต้องมาของเมืองไทย จนมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงที่นี่ถึงปีละ 45,000 คน สร้างรายได้กว่า100 ล้านบาทต่อปี กับอายุน้อยร้อยล้าน พัฒนพงศ์รานุรักษ์ดีวาน่าสปา
น้องหญิง
คะ
รอพี่ชายนานไหมจ๊ะ
พี่ชายคะแล้วม้าของน้องหญิงล่ะคะม้าของน้องหญิงอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวครับน้องยิบครับ
ค่ะ
โอ้จับบัวนิดนึงครับ
อย่ามายุ่งนะ
เล็กไปนิดไหมครับเนี่ย
<laughs> อย่ามาแต่เล็กไปบ้าสวยไหมพี่
สวยสิครับโอ้โหเข้ากับบรรยากาศชุดน้องยิบเลย
ใช่แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาดูบ้านอย่างเดียวนะคะเรามาเจออายุน้อยร้อยล้านของเราค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านนวดร้อยล้านค่ะพี่ก้อง
ครับผมที่เขาล่ำลือกันว่าความสามารถของคนไทยในการนวดเนี่ย
ค่ะ
สามารถมีชื่อเสียงไปต่างประเทศได้อย่างมากมายและสามารถสร้างเป็นธุรกิจร้อยล้านได้ด้วยเราไปพบคำตอบกันในวันนี้แน่นอนครับ
อืม เฮ้ย
สวัสดีคร
โอ
สวัสัดี้ค่
บคุณก้องคุณยิปครับ
สวัสดีครับ
ะสวัสดี
มีต้อนรับดิวาน่านะครับ
และนี่คือแขกรับเชิญอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้
ใช่ค่ะนี่พี่ตีนะคะแห่งดีวาน่าสปาค่ะซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าเห็นหน้าออแบบนี้พี่ตีอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
อายุ 43 ปีนะครับ
อายุ 43 ปีแล้วไม่ทราบพี่ตีเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่อายุ 26 นะครับ
อายุ 26 ปี
ครับผม
ถามเลยแล้วกันนะคะว่ารายได้นะคะล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราก็แตะ100 ล้านไปเรียบร้อยนะครับผม
ครับ พี่
ครับผม
นวดยังไงให้ถึง100 ล้านนะครับพี่ต้องนวดกันกี่คนนะครับ
โอ้
ก็ตอนนี้เรามีพนักงาน 160 คนนะครับ
โอ้พนักงาน
อุ้ย
ที่ช่วยกันนวดนะครับเพื่อ
160คน
ค่ะ
รับแขกชาวต่างชาติและก็ชาวไทยครับ
ครับผมมีแขกชาวต่างชาติมีชาวไทยมารับบริการจากเดลน่าสปาปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
นี่
ก็ประมาณสัก 45,000 คน
45,000 คน
ต่อป
ต่อีปีกี่สาขาครับตอนนี้
ต่อปีครับผม เรามี 4 สาขาครับผม
4 สาขา
ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ก็จะมีที่สีลมนะครับสุขุมวิท
ค่ะ
25 ทองหล่อแล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดที่เซ็นทรัลบาซี่ครับ
ค่ะ และอย่างที่แอบบอกพี่ก้องไปค่ะว่าที่นี่นี่คือกว่ารางวัลระดับโลกมาแล้วมีรางวัลอะไรบ้างคะ
ปีที่แล้วเนี่ยได้รับรางวัล Day Spa of the Year นะครับ
อ่าฮะ
ปีนี้เนี่ยได้รับรางวัล Medical Spa of the Year แล้วก็ World Luxury Spa เนี่ยก็ให้เราเป็น Medical Spa of the Year ของปีนี้ด้วยครับผม
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้โห มีสปามากมายเกิดขึ้นในกรุงเทพสปามากมายเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
สิ่งที่ทำให้ดีวาน่าแตกต่างจากสปาอื่นที่มีอยู่นี่คืออะไรครับ
ผมว่าเป็นเรื่องของงานบริการที่มีระบบนะครับ
ครับ
มี โปรแกรมใหม่ๆนะครับที่ถูก launch ทุกปีนะครับจะถูกเอามานำเสนอให้กับลูกค้าเป็นประจำ
อืม
ครับผม
นะครับ
นี่ไงโปรแกรมใหม่ๆชักอยากจะรู้แล้วว่าโปรแกรมใหม่ๆของเขามีอะไรบ้างแล้วก็บรรยากาศด้านในเนี่ยจะสวยขนาดไหนยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ติช่วยนำทัวร์หน่อยได้ไหม
อืม
โอ้ยินดีมากๆครับเชิญน้อง
คะ
อ๋อ
ยิปกับพี่ก้องนะครับ
ครับ
ครับผม
อยู่ในบ้านที่มีอายุยาวนานกว่า110 ปีแล้วครับน้องยิป
อันนี้ก็เป็นห้องโถงต้อนรับนะครับให้คนรู้สึกเข้ามาอยู่ในบ้านละอันนี้ก็จะปรับบรรยากาศให้รู้สึกสบายสบาย
อืม สปานี่ความจริงแล้วมันคืออะไรคะ
สปาคือการบำบัดด้วยน้ำนะครับซึ่งมีมาเป็นพันปี
ต้น อ่า
ลูกค้าส่วนใหญ่ของดีวาน่าสปาเนี่ยมาจากประเทศอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเอเชียนะครับมียุโรปบ้างมีญี่ปุ่นนะครับเกาหลีไต้หวันนะครับแล้วก็ทางสิงคโปร์
อืมค่ะ
ครับ
รวมถึงทางจีนตอนนี้ก็เป็นตลาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ในปี 2557 ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากถึงประมาณ 24 ล้าน7แสนคน เรามาดูกันว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาใช้บริการอะไรในเมืองไทยกันบ้าง บริการด้านสปา มีมูลค่าประมาณ 31,000 ล้านบาท บริการด้านโรงพยาบาลมีมูลค่าประมาณ 70,000 ล้านบาท บริการด้านโรงแรมมีมูลค่าประมาณ 328,000 ล้านบาท และยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานบริการอีกมากมาย รู้แบบนี้แล้วหากเราศึกษาหาช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจด้านบริการ ก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ โอ้ว้าว
ถ้าเกิดอยากจะเห็นเป็นเหมือนกับว่าตัวอย่างคอร์สให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ
อย่างโปรแกรมช่วงนี้ที่
เออดีไซน์
เออดีไซน์
เราได้รับความนิยมมากๆเลยเนี่ยก็คือโปรแกรมไหม
ค่ะ อ่
ไหน
นะครับ
า
งั้นขออนุญาตชมด้วยครับพวกเมนูสปาร้อยล้านนี่หน้าตาเป็นยังไงอะ
ได้ครับผมขอเวลานิดเดียวนะครับ
โอ้พี่ตีไปแป๊บเดียวเองครับเปิดเครื่องแล้วปริ้นได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับสะดวกรวดเร็วมากครับ
เฮ้แต่ไฮไลท์แล้วตัวหนังสือยังคมชัดอยู่เลยครับพี่ตี
หมึกไม่ซึมและกันน้ำได้ด้วยนะครับคุณก้อง
เวลาเราทำบอกว่าสิ่งที่ communication กับทางลูกค้าของเราอย่างเช่นโบชัวอย่างเช่นเมนูต่างๆเนี่ยสำหรับดี
ครับ
อืม
วาน่าเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการทำ branding นะครับทำให้คนรู้สึกแล้วก็ที่จะเข้ามาถึงเราเนี่ยคนยังไม่เคยเจอเราเนี่ย
อืม
image แรกที่เขาเห็นเนี่ย
ครับ
มันต้องดูสวยงามชัดเจนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยต้องให้ในเรื่องของอารมณ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือโปรแกรมไหมที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปชมโอ้โหชมหน้าของคอร์สนี้หน่อยนะคะ
ได้เลยครับเชิญ
ครับ
ได้ค่ะ
ด้านในเลยนะครับผม
โอ้โหได้เข้ามาอยู่ในห้องสปาจริงๆเลยด้วย
ช่อง บรรยากาศนี้ไม่ต้องพูดถึงดีมากใกล้นอนแล้วแต่ว่าตอนนี้มาอยู่นี่อลังการมากค่ะพี่ตี
ครับ
ครับ
อันนี้คือโปรแกรมใหม่อย่างที่บอก
ยิบเปิดให้หน่อยครับ
นี่เปิดนะคะ
โอ้มีควันออกมาด้วย
โอ้ยสวยมาก
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือไหมนะครับเป็นพันไหมจากญี่ปุ่นนะครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงอยู่ที่เชียงราย
อ๋อ
นะครับตัวนี้เนี่ยเราอบควันเทียนนะครับตัวไหมเองเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งครับชื่อว่าเซลาซีน
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสารช่วยสมานผิวครับ
ค่ะ
เวลาคนเป็นแผลเนี่ยเอาน้ำมันไหมตัวนี้ทาเข้าไปนะครับพอทาเข้าไปปุ๊บแผลเนี่ยแทบจะไม่มีรอยแผลเป็นเลยเมื่อเราเอามาทำที่ผิวเราเนี่ย
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ทำให้ผิวเราเนี่ยสดใสแล้วก็สุขภาพดีสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการส่งผ่านนะครับของแรงจากมือเนี่ยจากคนสู่คนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากถ้าคนคนนั้นเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายสบายนะครับเวลาส่งผ่านลงไปที่ลูกค้าลูกค้าก็จะรู้สึกสิ่งนั้นด้วย
อืม
แล้วรู้สึกไงครับที่ว่าวิธีการนวดแบบไทยเนี่ยรับรางวัลระดับโลก
อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับเราเป็นเป้าหมายของเราตั้งแต่เด็กของผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ประเทศของเราเนี่ย ได้รับความนิยมได้รับการยอมรับในภาพลักษณ์ที่ดีนะครับทำให้คนรู้จักประเทศไทยเนี่ยในภาพลักษณ์ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของสินค้าการเกษตรอย่างเดียวแต่เราเอาสินค้าการเกษตรเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าแล้วสามารถทำให้คนทั่วโลกเนี่ยยอมรับเราในระดับเวทีระดับโลกนะครับเราก็ดีใจมากๆครับผม
อืม ค่ะ
คุณสามารถไปได้ไกล เท่าที่จิตใจของคุณจะพาไป สิ่งที่คุณเชื่อ คุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้ Mary K. Ash
ฝรั่งมาเมืองไทยมันทำอะไร หนึ่งก็มาหาที่พักละ สองเนี่ยกินแน่นอนสามช้อปปิ้งเฮ้ยมันนวดด้วยอ่ะทำนวดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำสปาด้วย
กว่า 4 ปีที่รายการอายุน้อยร้อยล้านได้ก้าวเดิน และส่งมอบแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทำให้เราได้รู้ว่ายังมีอีกหลายคนที่มีความฝัน อยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ยังขาดทั้งโอกาสและเงินทุน วันนี้รายการอายุน้อยร้อยล้านร่วมกับ Unigin Venture พร้อมเติมเต็มทุกความฝันให้กลายเป็นจริง ขอเพียงความฝันนั้นมีโอกาสทางธุรกิจที่เป็นไปได้ รับเงินทุนไปเริ่มต้นทันที ติดตามรายละเอียดได้ในอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน เสาร์ที่ 6 มิถุนายนนี้ กว่าจะมาเป็นธุรกิจสปาร้อยล้าน ที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาใช้บริการกว่า 45,000 คนต่อปี เขาคนนี้มีจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้ขออนุญาตมานั่งคุยกับพี่ตีนะคะถามเบื้องหลังความสำเร็จของพี่ตีว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่ตีโตมาแบบไหนก่อนเลยละกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอะค่ะ
ครับ ครับ โตมาเป็นคนธรรมดานะครับเรียนโรงเรียนวัด
อืม อืม
นะครับแล้วก็ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะครับคุณแม่ก็ขายผลไม้เพลินเป็นขายผลไม้ยากชนิดหนึ่งครับ
ครับ
อืม
ทุเรียนครับ
อ๋อ
ทุเรียน
ใช่เพราะปอกยากมากแล้วเราเป็นเด็กป.4
เฮ้ย
ป.5 เนี่ยเวลาที่ปอกทุเรียนเนี่ย คนก็จะสนใจครับพออยู่ปีหนึ่งเนี่ยอยู่ดีคุณแม่ครับก็เส้นเลือดในสมองแตกคุณพ่อกับพี่ๆก็ช่วยกันดูแลเพราะว่าใช้เงินเยอะมาก
ค่ะ
ส่วนตัวเราเองเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำอาชีพอะไรในอนาคตที่ยังดูแลแม่ได้
ครับ
ค่ะ
และทราบมาว่าพี่เดินสายไปเป็นสจ๊วตการเป็นสจ๊วตเนี่ยมันช่างแตกต่างจากการที่จะมีความฝันอยากเป็นนักธุรกิจแล้วก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจสปาร้อยล้านอย่างทุกวันนี้ได้การเดินทางนั้นมันเป็นไงครับพี่
เขาบอกว่าถ้าไปสมัครอันนี้ได้ตังค์เยอะมากเลยเราคิดว่าเฮ้ยนอกจากเรามี knowledge know how แล้วเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราต้องมีเนี่ยคือทุนแล้วเราคิดว่าการที่ออกไปเดินทางต่างประเทศเนี่ย มันน่าจะเห็นอะไรบ้างทำให้รู้จักคำว่าสปาในขณะที่เมื่อ14ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยไม่รู้จักคำว่าสปา
อืม
นะครับแต่เรารู้จักมาอยู่ว่าวันหนึ่ง เครื่องบินไปชนตึก World Trade Center ประกาศออกมาว่า lay off พนักงานออกที่เป็น พนักงานต่างชาติทั้งหมดออก แล้วเฮ้ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราแต่พอเรามานั่งคิดอ่ะถึงเวลาละ
อ๋อ
ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาทำธุรกิจที่เราตั้งไว้ตั้งแต่เราเป็นเด็ก
ได้เห็นโลกทั่วแล้ว
ครับ ครับ
สำหรับคนอย่างที่เห็นโลกทั่วๆอย่างนั้นตอนแรกแพลนไว้ทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
เราก็ตั้งใจทำน้ำเต้าหู้มิสเตอร์บีนขายทั่วรถไฟฟ้า
อ๋อระดับบอกว่าคนที่เห็นโลกมาแล้วน้ำเต้าหู้มีอะไรบ้างครับ
อ๋อ เออ
ก็วิเคราะห์จากสิ่งใกล้ตัวก่อนบอกเวลานักเที่ยวต่างชาติหรือฝรั่งมาเมืองไทยมันทำอะไร หนึ่งก็มาหาที่พักละ
ค่ะ
สองเนี่ยกินแน่นอน
ใช่
สามช้อปปิ้ง เฮ้ยมันนวดด้วยอ่ะ
เออ
มันมีบางกลุ่มนวดอ่ะแล้วร้านนวดตอนนั้นก็มีไม่เยอะเพลินโชคดีว่าผมอยู่ที่สวิสเนี่ยเราก็ชอบไปแช่น้ำเราไม่รู้หรอกมันเรียกสปาอ๋อนี่เขาเรียกว่าสปาแล้วก็ไปดูรอบๆเฮ้ยมีนวดด้วยมีฝังเข็มด้วยมี chiropractic ด้วย ทำนวดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำสปาด้วย
ครับ
ค่ะ
ในเวลาที่คุณทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องมีมูลค่าเพิ่มและมีสิ่งใหม่ๆในธุรกิจของคุณ
มีไอเดียแล้วมีแผนธุรกิจแล้ว
ครับ
จะเริ่มลงทำจริงๆแล้ว
ครับ
ทำไงครับใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ก็ได้ตังมาครับเพราะว่าเขา lay off ออก
เออ
<laughs> มันได้ตังมาก้อนหนึ่งกับเงินสะสมที่มีอยู่นะครับเราก็รวบรวมกันกับเพื่อนๆเนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทุ่มหมดหน้าตักแต่เวลาเราทำไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็เห็นว่าเฮ้ย first class เขาเสิร์ฟแบบเนี้ย business class เสิร์ฟแบบเนี้ยถ้าเราอยากจะ มีลูกค้าที่ในระดับบน เราจะต้องทำยังไง
อืม
เราก็คิดหมดเลยว่า1ห้องทรีทเมนต์เนี่ยต้องมี steam นะมีอ่างแช่น้ำนะมีห้องอาบน้ำนะมีเตียงมีเสาอายุเรดาวันนี้มีตังใส่เลยวันนี้มีตังใส่เลยบางวันไม่มีตังทำยังไง ก็ยังเครียดเลยทุกวันนี้คือต้องคำนวณทุกวันนะว่าเราจะทำยังไงให้
เออ
ให้เรายังคง service มาตรฐานที่ดีได้งานบริการที่ดีแต่เดียวกันเนี่ยธุรกิจต้องเดินได้ด้วยอันนี้คือจุดที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น
หลังจากทำแล้วเป็นยังไงบ้างครับคิดว่าเรามาถูกทางไหมครับ
คิดว่ามาถูกทางแน่ๆเพราะว่าลูกค้ามาบอกต่อกันอย่างแบบ เยอะมากแล้วตอนนั้นเนี่ยใน Google Search เนี่ยชื่อดิวาน่าเนี่ยติด top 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 ตลอดเวลาเพราะมีบล็อกเกอร์มาเขียน
ครับ
อืม
มีคนเนี่ยเอาไปเขียนถึงเราเยอะมาก
ขอเคล็ดลับหน่อยครับเพราะหลายคนพูดว่าธุรกิจบริการเนี่ยก็คือเราส่งผ่านสิ่งที่เราจะเป็น service เนี่ยผ่านคน
ครับ
ค่ะ
และคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถบังคับได้
ครับ
ทางดิวาน่ามีเทคนิคมีเคล็ดลับยังไงครับ
คือหนึ่งมาจากการเลือกคนก่อนเลยครับเราจะเลือกจากการที่เขาเป็นคนใจดี นะครับพอที่เขาใจดีปุ๊บเนี่ยเรามีมาตรฐานการ ฝึกอบรมของเราเนี่ยอันนี้เราต้องมีคู่มือการให้บริการที่ทุกคนจะต้องให้บริการในมาตรฐานเดียวกันหัวหน้าสาขาก็จะต้องทำการประชุมพนักงานนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีแขกกี่คนแต่ละคนมีความชอบไม่ชอบอะไรบ้างแล้วเราจะให้บริการเขาแบบไหนยังไง
คู่มือการให้บริการ
โอ้ย
บ้างผมจะใช้คำว่าเมื่อมาถึงเรือนชานให้ต้อนรับเพราะนั้นทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะได้รับการบริการทุกคน
หากทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองในจุดเล็กๆให้ดีที่สุดและเพื่อแผ่แก่คนรอบข้าง คนตัวเล็กๆก็สามารถเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ได้ เภสัชกรหญิงดร.สุภาพร ปิติพร
ปรากฏว่าพอเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองก็ทำให้ธุรกิจเราเนี่ย ลงไปแบบว่าพนักงานของเราเนี่ยเต็ม คนเต็ม service เต็มแต่ไม่มีลูกค้า
กว่า 14 ปีกับธุรกิจสปาที่ได้สร้างสรรค์การให้บริการที่ดีที่สุดและนวัตกรรมใหม่ๆจนได้รับรางวัลบนเวทีระดับโลกมากมายอะไรคือแนวคิดสู่ความสำเร็จนี้ไปติดตามกันต่อเลยครับ
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาเนี่ยดูมันช่างสวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบจริงๆเลยคุณตีมี
โอ้
ครับ
ช่วงที่รู้สึกว่ามันต้องผ่านขวากหนามอะไรบ้างไหมครับ
เนื่องจากเราเป็นฐานลูกค้าของเราเนี่ยเป็นชาวต่างชาติอยู่ประมาณสัก 70% 80% ปรากฏว่าพอเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับในขณะที่พนักงานของเราเนี่ยเต็ม คนเต็ม service เต็มแต่ไม่มีลูกค้าแน่นอนความเครียดมา ตอนที่เกิดครั้งแรกๆเลยเนี่ยโชคดีก็มีอาจารย์ผมเนี่ยมาบอกว่า ให้พนักงานกลับบ้าน คือตอนนั้นมันต้องอาศัยความกล้ามากๆต้องอาศัยความกล้ามากๆเพราะว่าเราประเมินแล้วว่าอันนี้คือ มันไม่น่าจะดีที่จะ deliver หรือว่าเอาคำแบบนี้ไปบอกเขามันมีความเครียดสูงนะครับแล้วก็เราก็ใช้วิธีการว่าเลื่อนอยู่หลายครั้งที่จะบอก ปรากฏ สิ่งที่เรากำลังจะบอกกับพนักงานเนี่ยปรากฏเขาเข้าใจดีนะครับแล้วเขาก็พร้อมจะช่วย ทุกคนก็ทยอยกันครับแบ่งคนไหนมีภาระก็อยู่คนไหนไม่มีภาระอยากจะกลับไปพักเขากลับไปพักจากสถานการณ์ที่ดูจะย่ำแย่เนี่ยมันกลายเป็นว่าเราได้รู้จักคนมากขึ้นได้เห็นว่าเวลาเรายากลำบากเนี่ยใครอยู่กับเราบ้าง
แต่คุณผู้ชมหลายๆคนคงกำลังทำธุรกิจอยู่แล้วบางทีเขาอยู่ในช่วงที่เขายังไปไม่ถึงฝันเขาต้องให้กำลังใจในเขาในการฝ่าฟันธุรกิจเนี่ย
ครับ
พี่ตีจะให้กำลังใจเขาว่าไงครับ
ผมว่าการทำธุรกิจนะครับมันมีจุดเริ่มต้นนะครับเมื่อคุณมีจุดเริ่มต้นแล้วคุณมีเวทีแล้วผมว่าอย่ายอมแพ้ครับเวลาที่เราได้ในสิ่งที่เราฝันเนี่ยมันมาจากสิ่งที่เราใช้ความพยายามเพราะนั้นเนี่ยถ้าทำธุรกิจแล้วเนี่ยต้องอย่ายอมแพ้นะครับถ้าคุณทำได้คุณก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านเช่นกันครับ
จากเมืองที่วุ่นวายเดินผ่านไปยังดีวาน่าสปา ทำให้เราเข้าใจถึงหัวใจของการให้บริการที่ส่งผ่านจากนิ้วมือไปสู่หัวใจของผู้ที่ถูกนวด มันเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อ ได้เข้าใจงานบริการที่แท้จริง และเขาคนนี้ยังสามารถทำให้ลูกทีมกว่าอีก160คน พร้อมที่จะส่งต่อการนวดด้วยหัวใจ ไปสู่ผู้คนจนทำให้ชื่อเสียงของดีวาน่าสปาตลอด14 ปีที่ผ่านมา เข้าไปอยู่ในหัวใจ ของคนนับแสนแสนคน จากทั่วโลก ขอขอบคุณเขาคนนี้ ที่ได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆ และสร้างชื่อเสียงการนวดแบบไทยมากยิ่งขึ้น กับ พัฒนพงศ์รานุรักษ์ดีวาน่าสปา
บนโลกนี้มี
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนก้าวสู่ปีที่ 4 กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟเติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่ด้วยได้ กับธุรกิจในฝันของใครหลายๆคนอย่างธุรกิจสปา ซึ่งอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้เขาคือผู้ที่สร้างสรรค์การทำสปาโดยการใส่การให้บริการระดับโลก และเป็นธุรกิจสปาเจ้าแรกๆของเมืองไทยที่โด่งดังจนขยายเป็น4 สาขาในเวลาอันรวดเร็ว เป็นที่กล่าวขวัญไปสู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั่วโลกว่าเป็นหนึ่งในที่ที่ทุกคนต้องมาของเมืองไทยจนมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงที่นี่ถึงปีละ 45,000 คนสร้างรายได้กว่า100 ล้านบาทต่อปี กับอายุน้อยร้อยล้านพัฒนพงศ์รานุรักษ์ดีวาน่าสปา
น้องหญิง
คะ
รอพี่ชายนานไหมจ๊ะ
พี่ชายคะแล้วม้าของน้องหญิงล่ะคะม้าของน้องหญิงอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวครับน้องยิปครับ
ค่ะ
โอ้จับบัวนิดนึงครับ
อย่ามายุ่งนะ
เล็กไปนิดไหมครับเนี่ย
อย่ามาแต่เล็กไปบ้าสวยไหมพี่
สวยสิครับโอ้โหเข้ากับบรรยากาศชุดน้องยิปเลย
ใช่แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาดูบ้านอย่างเดียวนะคะเรามาเจออายุน้อยร้อยล้านของเราค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านนวดร้อยล้านค่ะพี่ก้อง
ครับผมที่เขาล่ำลือกันว่าความสามารถของคนไทยในการนวดเนี่ย
ค่ะ
สามารถมีชื่อเสียงไปต่างประเทศได้อย่างมากมายและสามารถสร้างเป็นธุรกิจร้อยล้านได้ด้วยเราไปพบคำตอบกันในวันนี้แน่นอนครับ
อืม เฮ้ย
สวัสดีคร
สวัสั
บ
โอ้สวัสดีคร
ดีค่ะ
คุณก้องคุณยิปครับมี
ับ
สวัสดี
ต้อนรับดิวาน่านะครับ
และนี่คือแขกรับเชิญอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้
ใช่ค่ะนี่พี่ตีนะคะแห่งดีวาน่าสปาค่ะซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าเห็นหน้าออแบบนี้พี่ตีอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
อายุ 43 ปีนะครับ
อายุ 43 ปีแล้วไม่ทราบพี่ตีเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่อายุ 26 นะครับ
อายุ 26 ปี
ครับผม
ถามเลยแล้วกันนะคะว่ารายได้นะคะล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราก็แตะ100 ล้านไปเรียบร้อยนะครับผม
ครับ พี่
ครับผม
นวดยังไงให้ถึง100 ล้านนะครับพี่ต้องนวดกันกี่คนนะครับ
โอ้
ก็ตอนนี้เรามีพนักงาน 160 คนนะครับ
โอ้พนักงาน
หุย
ที่ช่วยกันนวดนะครับเพื่อ
160คน
ค่ะ
รับแขกชาวต่างชาติและก็ชาวไทยครับ
ครับผมมีแขกชาวต่างชาติมีชาวไทยมารับบริการจากเดลน่าสปาปีหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
นี่
ก็ประมาณสัก 45,000 คน
45,000 คน
ต่อป
ต่อีปีกี่สาขาครับตอนนี้
ต่อปีครับผม เรามี 4 สาขาครับผม
4 สาขา
ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ก็จะมีที่สีลมนะครับสุขุมวิท
ค่ะ
25 ทองหล่อแล้วก็สาขาใหม่ล่าสุดที่เซ็นทรัลบาซี่ครับ
ค่ะ และอย่างที่แอบบอกพี่ก้องไปค่ะว่าที่นี่นี่คือกวาดรางวัลระดับโลกมาแล้วมีรางวัลอะไรบ้างคะ
ปีที่แล้วเนี่ยได้รับรางวัล Day Spa of the Year นะครับ
อ่าฮะ
ปีนี้เนี่ยได้รับรางวัล Medical Spa of the Year แล้วก็ World Luxury Spa เนี่ยก็ให้เราเป็น Medical Spa of the Year ของปีนี้ด้วยครับผม
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ มีสปามากมายเกิดขึ้นในกรุงเทพสปามากมายเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
สิ่งที่ทำให้ดีวาน่าแตกต่างจากสปาอื่นที่มีอยู่นี่คืออะไรครับ
ผมว่าเป็นเรื่องของงานบริการที่มีระบบนะครับ
ครับ
มีโปรแกรมใหม่ๆนะครับที่ถูกลอนช์ทุกปีนะครับจะถูกเอามานำเสนอให้กับลูกค้าเป็นประจำ
ครับผม
นะครับ
นี่ไงโปรแกรมใหม่ๆชักอยากจะรู้แล้วว่าโปรแกรมใหม่ๆของเขามีอะไรบ้างแล้วก็บรรยากาศด้านในเนี่ยจะสวยขนาดไหนยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ติช่วยนำทัวร์หน่อยได้ไหม
อืม
โอ้ยินดีมากๆครับเชิญน้อง
คะ
อ๋อ
ยิปกับพี่ก้องนะครับ
ครับ
ครับผม
อยู่ในบ้านที่มีอายุยาวนานกว่า110 ปีแล้วครับน้องยิป
อันนี้ก็เป็นห้องโถงต้อนรับนะครับให้คนรู้สึกเข้ามาอยู่ในบ้านละอันนี้ก็จะปรับบรรยากาศให้รู้สึกสบายสบาย
สปานี่ความจริงแล้วมันคืออะไรคะ
สปาคือการบำบัดด้วยน้ำนะครับซึ่งมีมาเป็นพันปี
ต้น อ่า
ลูกค้าส่วนใหญ่ของดีวาน่าสปาเนี่ยมาจากประเทศอะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเอเชียนะครับมียุโรปบ้างมีญี่ปุ่นนะครับเกาหลีไต้หวันนะครับแล้วก็ทางสิงคโปร์รวม
อืมค่ะ
ครับ
ถึงทางจีนตอนนี้ก็เป็นตลาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
ในปี 2557 ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากถึงประมาณ 24 ล้าน7แสนคน เรามาดูกันว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาใช้บริการอะไรในเมืองไทยกันบ้าง บริการด้านสปา มีมูลค่าประมาณ 31,000 ล้านบาท บริการด้านโรงพยาบาลมีมูลค่าประมาณ 70,000 ล้านบาท บริการด้านโรงแรมมีมูลค่าประมาณ 328,000 ล้านบาท และยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานบริการอีกมากมาย รู้แบบนี้แล้วหากเราศึกษาหาช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจด้านบริการ ก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ โอ้ว้าว
ถ้าเกิดอยากจะเห็นเป็นเหมือนกับว่าตัวอย่างคอร์สให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ
อย่างโปรแกรมช่วงนี้ที่
ดีไซน์ดีไซน์
เออดีไซน์
เราได้รับความนิยมมากๆเลยเนี่ยก็คือโปรแกรมไหม
ค่ะ อ่าอ่า
ไหนงั้นขออนุญาตชมด้วยครับพวกเมนูสปาร้อยล้านนี่หน้าตาเป็นยังไงอะ
นะครับ ได้ครับผมขอเวลานิดเดียวนะครับ
โอ้พี่ตีไปแป๊บเดียวเองครับเปิดเครื่องแล้วปริ้นได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับสะดวกรวดเร็วมากครับ
เฮ้แต่ไฮไลท์แล้วตัวหนังสือยังคมชัดอยู่เลยครับพี่ตี
หมึกไม่ซึมและกันน้ำได้ด้วยนะครับคุณก้อง
เวลาเราทำบอกว่าสิ่งที่ communication กับทางลูกค้าของเราอย่างเช่นโบชัวอย่างเช่นเมนูต่างๆเนี่ยสำหรับดี
ครับ
อืม
วาน่าเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการทำ branding นะครับทำให้คนรู้สึกแล้วก็ที่จะเข้ามาถึงเราเนี่ยคนยังไม่เคยเจอเราเนี่ย
อืม
image แรกที่เขาเห็นเนี่ย
ครับ
มันต้องดูสวยงามชัดเจนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยต้องให้ในเรื่องของอารมณ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือโปรแกรมไหมที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปชมโอ้โหชมหน้าของคอร์สนี้หน่อยนะคะ
ได้เลยครับเชิญ
ครับ
ได้ค่ะ
ด้านในเลยนะครับผม
โอ้โหได้เข้ามาอยู่ในห้องสปาจริงๆเลยด้วย
กล้อง บรรยากาศนี้ไม่ต้องพูดถึงดีมากใกล้นอนแล้วแต่ว่าตอนนี้มาอยู่นี่อลังการมากค่ะพี่ตี
ครับ
ครับ
อันนี้คือโปรแกรมไหมอย่างที่บอก
ยิบเปิดให้หน่อยครับ
นี่เปิดนะคะ
โอ้มีควันออกมาด้วย
โอ้ยสวยมาก
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือไหมนะครับเป็นพันไหมจากญี่ปุ่นนะครับซึ่ง
ครับ
ค่ะ
เลี้ยงอยู่ที่เชียงราย
อ๋อ
นะครับตัวนี้เนี่ยเราอบควันเทียนนะครับตัวไหมเองเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งครับชื่อว่าเซลาซีน
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสารช่วยสมานผิวครับ
ค่ะ
เวลาคนเป็นแผลเนี่ยเอาน้ำมันไหมตัวนี้ทาเข้าไปนะครับพอทาเข้าไปปุ๊บแผลเนี่ยแทบจะไม่มีรอยแผลเป็นเลยเมื่อเราเอามาทำที่ผิวเราเนี่ย
อ๋ออ๋อ ค่ะ
ทำให้ผิวเราเนี่ยสดใสแล้วก็
อืม
สุขภาพดีสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือการส่งผ่านนะครับของแรงจากมือเนี่ยจากคนสู่คนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากถ้าคนคนนั้นเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายสบายนะครับเวลาส่งผ่านลงไปที่ลูกค้าลูกค้าก็จะรู้สึกสิ่งนั้นด้วย
แล้วรู้สึกไงครับที่ว่าวิธีการนวดแบบไทยเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลก
อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับเราเป็นเป้าหมายของเราตั้งแต่เด็กของผมเองเนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ ให้ประเทศของเราเนี่ย ได้รับความนิยมได้รับการยอมรับในภาพลักษณ์ที่ดีนะครับทำให้คนรู้จักประเทศไทยเนี่ยในภาพลักษณ์ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของสินค้าการเกษตรอย่างเดียวแต่เราเอาสินค้าการเกษตรเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าแล้วสามารถทำให้คนทั่วโลกเนี่ยยอมรับเราในระดับเวทีระดับโลกนะครับเราก็ดีใจมากๆครับผม
อืม ค่ะ
คุณสามารถไปได้ไกล เท่าที่จิตใจของคุณจะพาไป สิ่งที่คุณเชื่อ คุณสามารถทำให้มันสำเร็จได้ แมรี่ เค. แอช
ฝรั่งมาเมืองไทยมันทำอะไร หนึ่งก็มาหาที่พักละ สองเนี่ยกินแน่นอนสามช้อปปิ้งเฮ้ยมันนวดด้วยอะทำนวดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำสปาด้วย
กว่า 4 ปีที่รายการอายุน้อยร้อยล้านได้ก้าวเดินและส่งมอบแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทำให้เราได้รู้ว่ายังมีอีกหลายคนที่มีความฝันอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเองแต่ยังขาดทั้งโอกาสและเงินทุนวันนี้รายการอายุน้อยร้อยล้านร่วมกับ Unigin Venture พร้อมเติมเต็มทุกความฝันให้กลายเป็นจริงขอเพียงความฝันนั้นมีโอกาสทางธุรกิจที่เป็นไปได้รับเงินทุนไปเริ่มต้นทันทีติดตามรายละเอียดได้ในอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียนเสาร์ที่ 6 มิถุนายนนี้ กว่าจะมาเป็นธุรกิจสปาร้อยล้านที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาใช้บริการกว่า 45,000 คนต่อปีเขาคนนี้มีจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้ขออนุญาตมานั่งคุยกับพี่ตีนะคะถามเบื้องหลังความสำเร็จของพี่ตีว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือพี่ตีโตมาแบบไหนก่อนเลยละกันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอะค่ะ
ครับ ครับ โตมาเป็นคนธรรมดานะครับเรียนโรงเรียนวัด
อืม อืม
นะครับแล้วก็ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะครับคุณแม่ก็ขายผลไม้เพลินเป็นขายผลไม้ยากชนิดหนึ่งครับ
ครับ
อืม
ทุเรียนครับ
อ๋อ
ทุเรียน
ใช่เพราะปอกยากมากแล้วเราเป็นเด็กป
เฮ้ย
.4 ป .5 เนี่ยเวลาที่ปอกทุเรียนเนี่ย คนก็จะสนใจครับพออยู่ปีหนึ่งเนี่ยอยู่ดีคุณแม่ครับก็เส้นเลือดในสมองแตกคุณพ่อกับพี่ๆก็ช่วยกันดูแลเพราะว่าใช้เงินเยอะมาก
ค่ะ
ส่วนตัวเราเองเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยเราจะทำอาชีพอะไรในอนาคตที่ยังดูแลแม่ได้
ครับ
ค่ะ
และทราบมาว่าพี่เดินสายไปเป็นสจ๊วตการเป็นสจ๊วตเนี่ยมันช่างแตกต่างจากการที่จะมีความฝันอยากเป็นนักธุรกิจแล้วก็มาเป็นเจ้าของธุรกิจสปาร้อยล้านอย่างทุกวันนี้ได้การเดินทางนั้นมันเป็นไงครับพี่
เขาบอกว่าถ้าไปสมัครอันนี้ได้ตังค์เยอะมากเลยเราคิดว่าเฮ้ยนอกจากเรามี knowledge know how แล้วเนี่ยอย่างหนึ่งที่เราต้องมีเนี่ยคือทุนแล้วเราคิดว่าการที่ออกไปเดินทางต่างประเทศเนี่ย มันน่าจะเห็นอะไรบ้างทำให้รู้จักคำว่าสปาในขณะที่เมื่อ14ปีที่แล้วเนี่ยคนไทยไม่รู้จักคำว่าสปา
อืม
นะครับแต่เรารู้จักมาอยู่ว่าวันหนึ่ง เครื่องบินไปชนตึก World Trade Center ประกาศออกมาว่า lay off พนักงานออกที่เป็น พนักงานต่างชาติทั้งหมดออก แล้วเฮ้ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราแต่พอเรามานั่งคิดอ่ะถึงเวลาละ
อ๋อ
ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาทำธุรกิจที่เราตั้งไว้ตั้งแต่เราเป็นเด็ก
ได้เห็นโลกทั่วแล้ว
ครับ ครับ
สำหรับคนอย่างที่เห็นโลกทั่วๆอย่างนั้นตอนแรกแพลนไว้ทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
เราก็ตั้งใจทำน้ำเต้าหู้มิสเตอร์บีนขายทั่วรถไฟฟ้า
อ๋อ
อ๋อ
ระดับบอกว่าคนที่เห็นโลกมาแล้วน้ำเต้าหู้มีอะไรบ้างครับ
เออ
ก็วิเคราะห์จากสิ่งใกล้ตัวก่อนบอกเวลานักเที่ยวต่างชาติหรือฝรั่งมาเมืองไทยมันทำอะไร หนึ่งก็มาหาที่พักละ
ค่ะ
สองเนี่ยกินแน่นอน
ใช่
สามช้อปปิ้ง เฮ้ยมันนวดด้วยอ่ะ
เออ
มันมีบางกลุ่มนวดอ่ะแล้วร้านนวดตอนนั้นก็มีไม่เยอะเพลินโชคดีว่าผมอยู่ที่สวิสเนี่ยเราก็ชอบไปแช่น้ำเราไม่รู้หรอกมันเรียกสปาอ๋อนี่เขาเรียกว่าสปาแล้วก็ไปดูรอบๆเฮ้ยมีนวดด้วยมีฝังเข็มด้วยมี chiropractic ด้วย ทำนวดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องทำสปาด้วย
ครับ
ค่ะ
ในเวลาที่คุณทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องมีมูลค่าเพิ่มและมีสิ่งใหม่ๆในธุรกิจของคุณ
มีไอเดียแล้วมีแผนธุรกิจแล้วจะเริ่มลงทำจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
ทำไงครับใช้เงินเท่าไหร่ครับ
ก็ได้ตังมาครับเพราะว่าเขา lay off ออก
เออ
<laughs> มันได้ตังมาก้อนหนึ่งกับเงินสะสมที่มีอยู่นะครับเราก็รวบรวมกันกับเพื่อนๆเนี่ยก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทุ่มหมดหน้าตักแต่เวลาเราทำไปแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็เห็นว่าเฮ้ย first class เขาเสิร์ฟแบบเนี้ย business class เสิร์ฟแบบเนี้ยถ้าเราอยากจะ มีลูกค้าที่ในระดับบน เราจะต้องทำยังไง
อืม
เราก็คิดหมดเลยว่า1ห้องทรีทเมนต์เนี่ยต้องมี steam นะมีอ่างแช่น้ำนะมีห้องอาบน้ำนะมีเตียงมี